บอกว่าเหมือนเมืองปลอมเลยอ่ะพี่ เอาเผ็ดพี่เลยค่ะเป็นไงล่ะ
เอาแซ่บๆเลยค่ะพี่
เป็นเมนูที่ถ้าเหนื่อยมากๆจะอีท น่ากินมาก อันนี้เหมือนขนมไข่ที่คลุกยา guilty pleasure ของพีทเลยเฉลยเลยว่าพ่อหนุ่มมาเลที่ทำงานอยู่ร้านนี้ พูดไทยได้ แล้วกูพูดแอลเขาใน vlog week ไปกี่คลิปแล้ววะ
เสียงดังปะวะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับคลิปกินรอบบ้านอีกแล้ว และเหมือนเดิมอยู่กันกับพี่อเล็กซ์อีกแล้วนะคะ เป็นแขกรับเชิญชั่วคราวประจำสุดๆ
อืม
ซีรีส์คลิปนี้ คือครั้งที่เราก็ยังเหลือร้านอยู่อีกเยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาลุยต่อ ซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกก่อนที่พี่มาน้องก็คิดไว้ในใจแหละว่ามีอะไรบ้าง แต่พอเดินมาปุ๊บที่มีเป็นแบบ food truck แล้วก็มี
มีธงชาติไทย
มีธงไทยค่ะ ในหมู่บ้านใหม่น้องอะ support แบบ local business เป็น food truck อะเวียนเวียนกันมา แต่ไม่ได้คิดว่ามีไทยอยู่ในนี้ด้วย
หอมอยู่ได้กลิ่น
แต่ประเด็นคือไม่เคยกิน เดี๋ยวเราไปไฟเอากัน วันนี้ก็ไปดูกันว่าจะมีร้านอะไรบ้างนะคะ มีทั้งเมนูที่พีทเคยกินแล้วชอบ และร้านอื่นๆ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเย้ แต่โทษนะวันนี้ก็คือแบบเหมือนเราอยู่คนละฤดู
นี่คือเมื่อกี้เจอหน้าแล้วคือแบบนี่คืออะไรหนาวอ่ะร้อนจะตาย
ฉันคือเหมือนเตรียมเข้าฤดูหนาวส่วนพี่เขา aloha เขามีมัสมั่น
summer สุด Cashew nut
green curry พะแนง
หรือต่าง
มีผัดเขาเรียกอะไรนะ What is cashew nut?
ๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
ทำไมคุณเก่งอะไรขนาดนี้ อุ้ยเธอฉันว่าฉันเอาผัดกะเพรา
กะเพราไอ้ cashew nut หิมพานต์
ไม่พูดเฉยๆ ไม่ได้อยากกิน
อ๋อ
สรุปว่าเราก็อีสกะเพรากุ้ง แล้วก็พะแนงไก่
จ้ะ
พี่สาวเป็นคนไทยเหรอคะ
คนไทยค่ะ
เย่แซ่บเหมือนของไทยเลยไหมคะ
ไทย
พี่สาวผัดให้เองเลยปะ
ใช่ใช่ค่ะผัดจานต่อจานมาเที่ยวหรือว่าอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ยังไม่เคยได้มาซื้อทานเลยค่ะครั้งนี้
อยู่เกือบสองปีแล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้จะอยู่แค่วันศุกร์
เรามาถูกวันพอดี
ใช่ พี่เจอคนไทยในหมู่บ้านนี้เยอะไหมคะ
อ๋อก็มีบ้างนะคะ
อยากมีเพื่อนใหม่
หาเพื่อนบ้านที่เขาทำอาหารได้ด้วย
เป็นคนไทย
<laughs> เราจะ
ไม่คิดจะทำเองบ้างเลย
เราหาเมนูเด็ดบ้านอื่นไปเรื่อยๆ เมนูเด็ดบ้านเราหมูกรอบแล้วกันฉันทำหมูกรอบเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออเออฉันฉันเห็นเธอหมูกรอบน่ากินมาก
ใช่ฉันทำหมูกรอบเก่งเดี๋ยวนี้ นี่
ที่นี่เหรอที่เราจะมากินเราปิกนิกเหรอ
ใช่เรานั่งตรงนี้เลย ด้วยในอากาศนี้ แดดนี้
พี่ไม่ห่วงตัวเองหรอกดูตัวเองแต่งตัวก่อน
เดี๋ยวนะ น้องกำลังคิดว่าถ้าด้านนี้มันอาจจะมีโต๊ะ อันนี้คือตรงสวนอีกด้านหนึ่งของบ้านน้องมันจะเป็นสวนอันนี้ แล้วสตีเฟนก็จะชอบลงไปเดินอีสวนข้างล่างเหมือนเหมือน Maze Runner
สรุปเราเปลี่ยนเมนูแล้วนะรู้ยัง
ปรากฏว่าพอตอนรับเมนูมาจากพี่น้ำก็แบบเอ๊ะทำไมหน้าตาดูเป็นกะเพราสองจานหนูสั่งพะแนงไปอีกอันหนึ่งพี่น้ำบอกโอ้ลืมเพลินมันมือไปหน่อยจริงๆเขาอยากกินกะเพราอยู่แล้วด้วยก็ให้มันจบไปจังหวะที่เห็นแครอทอ่ะก็แอบใจแบบวูบนิดหน่อย
อืม อืม อืม
แต่แต่พอควักขึ้นมามันก็หน้าตาดูแบบ
กุ้งเขาก็แกะหางเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็ดูอยู่ใช
ได้เลยกะเพราจริงแกดู
่ จริงป่ะเออว่าเป็นกะเพราจริงจริง ๆ ด้วยอ่ะกะเพรามีขนอ่ะ
คือแบบ
กะเพราไทยต้องมีขน
จริงที่เนี่ยเวลาจะกินกะเพราอะหายากนะที่จะเป็นกะเพราจริงเพราะมันจะกลายเป็น basil
ใช่ มันจะเป็น basil Italian อุ้ยขออีสเลย อุ้ย
เป็นไง
ดีเชียแม่งเผ็ดหวานน่าจะซื้อน้ำมาด้วย ไม่แล้วพี่น้ำเขาถามแล้วว่าเผ็ดไหม
ค่ะเผ็ดค่ะเอาแซ่บๆเลยค่ะพี่
เอาเผ็ดพี่เลยค่ะ เป็นไงล่ะสตีเวน
อืม
happy เลยถ้ารู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้
แต่คราวที่แล้วไอ้มาไอจำได้ก็คนก็ต่อคิวยาวมากเลยนะ
อืม
เป็นสิบคนเลย
คืออย่างที่พี่บอก มันจะเวียนเป็น food truck หลายๆแบบมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีคนพิมพ์ลงไปในกลุ่มหมู่บ้าน ว่าวันนี้มีเมนูอะไรมา มีเมนูอะไรมาจนแม่งด่าละค่ะ หลังๆ เริ่มมีคนไปบอกว่าก็โผล่หัวมาดูเองเลยค่ะ ไม่อร่อยด้วย
แล้วเธอตอบเขาไหม
ฉันไม่ตอบฉันฉันชอบเป็นแบบป้าข้างบ้าน
เธอเป็น
เดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อจ้า เฮ้ยพี่อเล็กถามว่าแบบเราได้มาดูแบบห้องอะไรตรงฝั่งนี้ไหมเอ้ยแมงวันเหรอ
โอ๊ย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  เออสระผมหรือว่าเนี่ย
<laughs> แย่ละ ก่อนที่พีชจะไปเจอคอนโดพีชอะคือพีชดูไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลียบมาเรื่อยๆจนถึงตรงบ้านพีชอยู่ด้านนี้ ก็มาเจออีสวนเนี่ย แล้วก็แบบที่นี่มันที่ไหนในลอนดอนวะคือเนี้ย
อืมว้าว <laughs> อะไรอะไรที่ทำให้ you ตัดสินใจว่า you เอาอันนั้น
ตอนแรกอะในตึกที่เขาสร้างแล้วอะ
อืม
มันมีระเบียงที่มีกระจกครอบ มันดูปลอดภัยกับแมว อันนั้นคือตึกที่เขาสร้างไปแล้ว แล้วพอเป็นตึกกูเนี่ยก็ไม่มีแหละ
อ่า ไม่
<laughs> แล้วก็ดูเป็นลอนดอนที่ไม่เหมือนอยู่ในลอนดอนยายน้องโบเมลาดามา
อืมอืมจริง
โบบอกว่าเหมือนเมืองปลอมเลยอะพี่
อืม
ใช่เหมือนสร้างใน The Sims แล้วก็หย่อนคนลงมาหย่อนหมาลงมาเขาลืมหย่อนแมลงหรือเปล่าทำไมที่ไม่มีแมลงเลยอ๋อมันมารวมกันอยู่ตรงโต๊ะนี้แล้วค่ะเมื่อกี้
อืมอืมอืม <laughs>
ซึ่งเดินมาสามก้าวเราจะมาร้านนี้ อันนี้
ชิคชิคคูคูยังไงไม่รู้
เออไปดูเก๋ๆมันเป็นร้านกาแฟในสวน
นี่มันดูแบบไม่ใช่เลยนะ ทางเข้านี่ก็ดูเนี่ย toilet ไปละ
ดูเหมือนห้องน้ำสาธารณะ
คืออะไร
แต่ว่าจริงๆมันเป็นร้าน
อ่ะ แต่เขาก็มี toilet จริง
ใช่มันมีห้องน้ำจริงๆค่ะพี่ต้องกันข้าวแต่ว่ามันก็จะเป็นร้านกาแฟจ้า
ๆจะกินกาแฟหรือจะกินอะไร
เขาอยากกินกาแฟก็อาจจะกินขนมหนึ่งก้อนไหมเอามาแบ่งกันไหม
เอาอะไรดีอ่ะ
มีอันไหนถูกใจ อุ้ย Biscoff cake ไหม sounds good นะอุ้ยแต่
อ๋อ
lemon poppy cake ก็น่ากินครัวซองไส้ต่างๆ
This looks nice.
Could I get the ice latte please and um could we get the Biscoff cake as well ใช่
เช็คออเดอร์แล้วมาจ่ายออเดอร์
ปึ๊สแล้วทุกอย่างก็ใส่ด้วยมือถือละเดี๋ยวนี้
คือ I เพิ่งกินเมื่อเมื่อไม่นานอยู่นี่นานมากเพิ่งเคยได้กิน
อันนี้คือเหมือนอึ้มมิวอย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้นนะแต่ I จำไม่ได้ไม่กินนานแต่อันเนี้ยมัน creamy มากเลย ถ้าชอบนมนมอ่ะโอ้โหจัดเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาเลยก็ได้
ที่ไม่เคยกินแบบเล็กอย่างนี้หรอก แต่ว่าเคยกินที่มันเป็นแบบ
อ๋อมันเป็นทับใหญ่อย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวรู้เลย
อ่า
อึ้มมิวอังกฤษ
ดมก็ได้
นี่อันนี้นะฮะ ไม่ได้กินเลยเลย
ไซนัสหรือเปล่า
ใส่
ไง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 
อร่อยอ่ะ
เออ มันมาจากสกอตแลนด์
เราว่ามัน อ๋อ เป็นแบบนมสกอตแลนด์
yeah
ไอติมนมสดแต่ว่ามันไม่หวานอะแบบหวานน้อยๆหวานแบบหวาน subtle อะรอใส่เค้กเราได้ไหมพี่เชี่ย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมแต่ แล้วแต่ศรัทธา
เอาเลย เอาลงเลยขนาดมาขนาดนี้แล้วไปเลยเชี่ยน่ากินมาก
เอางั้นเลยนะ
เอาช้อนมาก็จบแล้วเนี่ย
อืม นั่นดิ
นี่กินกับเค้ก
สรุปอยู่กินอะไรลาเต้เหรอ
ใช่ลองกินลาเต้
ปกติกินลาเต้เหรอครับ
ไม่ค่ะวันนี้ร้อน <laughs> เราเพิ่งกินกะเพรามา นี่
นี่จะไม่ชิมโดยที่ไม่มีไอศครีมก่อนเลยเหรอ
ไม่เลยเราไปเลยเราเราเชื่อมั่นว่ามันไปด้วยกันได้
เรารู้แล้วว่าไอศครีมอร่อย เป็นไงฮะ
รสเหมือนเค้กวีแกน
ถ้าเขาก็เขียนวีแกนว่า
คือเค้กวีแกนมันจะมีรสของมันอะมันจะมีสัมผัสบางอย่าง
เราชอบกินไข่ เราชอบกินเนย ชอบกินนมมีแต่ของอ้วนๆไม่ขอลองชิมกับ
เออ
dairy ของไอ้นะ
นี่แล้วเราก็เติม dairy เข้าไป โอ้โห
เบอร์
เบอร์ texture มันจะเหมือนเค้กไอเนี่ยคล้ายๆแบบร่วนๆยังแต่ช่วงเนี้ยมัทฉะมามาก
เคยกินมัทฉะยัง ที่ ยู เค ใช่ไหม
ใช่ที่ ยู เค ที่ยุโรปคือเพิ่งมา
เมื่อก่อนหาไม่ได้เลยนะ
ใช่เมื่อก่อนยาก ล่าสุดคุณเขาเอากากนมยายแม็กกี้ ลงไปอยู่ในมัทฉะแล้วค่ะ
เราคือมัทฉะสั่ง oat milk นะ
เอออยากสุขภาพดีอิ่มหรือยังคะห้ามอิ่มนะอย่าเพิ่งอิ่มหลังจากครั้งที่เราที่เราไปกินกันอะคือรู้สึกว่าตอนท้ายๆเนี่ยก็คืออิ่มไม่ไหวแต่ก็ไปต่อ
อืม อืม เออ แล้วมียาแก้ท้องอืด
ไม่มีแต่ว่ามีสิ่งนี้มาวันนี้มานำเหนอพี่ชายนะครับ Apple Cider Vinegar ของ Plantae คือมันจะมีอี challenge ยายคนสวยที่จะต้องกิน
อ่า
Apple Cider Vinegar เนี่ยติดกัน
อ่า
สิบสี่ วัน
แต่ไม่เคยเห็นเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ค่ะ
ใช่ คือปกติอี challenge คนสวยขาเนี่ยเขาก็กินเป็นน้ำเหมือนกัน มันกินยากลืมแล้วมันกร่อนฟันมาก ฉันทำไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันมีตัวช่วยไหมล่ะ
เธอก็เลยจะเอานี้แทน
ใช่ คือขอบคุณ Plantae มาก ขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ อาร์ แอนด์ ดี หรือใครก็ตามใน Plantae ที่ทำสิ่งนี้มาให้เป็นเม็ดเขาเคลมว่าได้สารสกัดมากกว่าแบบน้ำสองเท่า เอาจริงๆอ่ะทุกคนคืออีการกิน
จริงดิ
Apple Cider Vinegar เนี่ยมันข้อดีมันเยอะมากติดอย่างเดียวเลยคือแบบแดกยากอะซึ่งพอน้องคนนี้มาเป็นแบบแท็บเล็ตก็คือง่ายเลย กินวันละหนึ่งแคปซูลระหว่างมื้ออาหารคือจบ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ช่วยระบบย่อยในระยะยาว เสริมภูมิคุ้มกันเขาบอกว่ามันจะช่วยรักษา balance ใดๆในร่างกายซึ่งเหมาะกับพวกเรามากเพราะเราไม่เคย balance อะไรอยู่แล้ว ก็เลยเอามาให้พี่เลยหนึ่งขวด
เฮ้ยบ้าน่า
คือพอเราเริ่มแก่แล้วมันก็ต้องช่วยกันนั่นแหละค่ะพี่
จะได้อยู่ด้วยกันไปนาน
คือนึกออกไหมในวัยนึงในวัยเด็กเราก็จะแบบว่า
เอ้ยไปเที่ยวไหนไปดื่มอะไรทำอะไรยังไง
พอถึงวัยนึงแล้วก็พี่เนี่ยกินวิตามินเสริมตัวไหนอยู่เหรอ
ๆใช่จริงๆแคปซูลอย่างนี้แล้วก็กินแค่นี้เลยเหรอแล้วก็กินกับน้ำ
ใช่ ถูกต้องซีก็จะขมวดทั้งหมดเอาไว้ในเม็ดเดียวแล้ว ปึ๊กเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ เฮ้ยเรากินง่ายมาก เปิดดมก็จะรู้เลยว่า อืม Apple Cider Vinegar หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกกินออร์แกนิกจริงๆด้วย
<laughs>
แต่เทียบไม่ได้เลยกับกลิ่นเวอร์ชันน้ำ
อืม
ขอบคุณ Plantae และนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่คิดค้นเวอร์ชันแท็บเล็ตมาให้ดิฉันค่ะ
ให้จริงใช่ไหม
เลยค่ะ
แน่ใจไม่คืนแล้วนะ
<laughs> อย่าลืมควบคู่กับการทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วย
อ๋อ ไม่ใช่ทานอย่างนี้ตลอด
ทานอย่างนี้ตลอดอย่างเดียวแต่อย่างอื่นพังก็ไม่ได้หนวดพี่นี่มันแบบหน้าเหมือนไส้จริงคนกรีดหนวดพี่เยอะอยู่นะ
โอเค
พี่อเล็กหนวดเขี้ยว อย่าไปทะเลาะกับเมียนะ
ตื่นมาเหลือครั้งเดียว
<laughs> หน่อยวะ ตอนที่ย้ายมาบ้านนี้ใหม่ๆใช่ป่ะ มาตอน
อืม
December อีส่วนเนี้ยมีแต่ตอกันหมด
เออไม่มีใบ
แล้วก็พยายามแบบภาวนาอยู่ว่าพอเดี๋ยวตอนสปริงหรือหน้าร้อนเนี่ยมันจะต้องสวยแน่ๆเลย
แห้ง อืม
แล้วมันก็สวยจริง
เอออุ้ยดูอยู่เขามีแบบบาสเกตบอลตรงนั้นด้วย
ใช่ จะมีแอปส่วนกลาง เขาก็จะส่งเข้ามาเนี่ยนะ มีวันนี้นี่นี่นี่จริงๆวันเนี้ยก็มีให้มาออกกำลังกายตรงสวนเนี้ยใช่
เราเคยมากับเขาบ้างไหมเนี่ย
เคยไปโยคะทีหนึ่ง ตอนนั้นเป็นโยคะแล้วอยู่ตรงกลางแบบตรงที่เป็นท่าเรือ โยคะริมน้ำคนในตรงนี้เขาก็จะไลฟ์สไตล์แถวๆนี้มั้งอ๋อแต่เมื่อกี้คุยกับพี่อเล็กเรื่องแบบเวลาซื้อบ้านที่อังกฤษอ่ะมันก็จะเป็นแบบถ้าเป็นคอนโดเขาก็จะเป็น
เออ อืม
leasehold เขาเรียกว่าสัญญาเช่าซื้อ คือมันเป็นของเราแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีคือพอซื้อเป็นคอนโดอ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ข้อเสียหลักๆเลยอ่ะ ก็คือมันจะมีค่าส่วนกลางด้วย ที่เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง
แล้วแต่เงินเฟ้อหรืออะไรเขาก็อาจจะขึ้น
เขาก็จะมีตัวเลขมาเลย ยิ่งบ้านใหญ่ก็ต้องยิ่งจ่ายเยอะ ให้เขามาเนี่ยมาดูแลสวน บางทีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกใช้ company ที่มันฮั้วกันหรือเปล่า แพงเกินจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออันนี้คือ conversation ที่ลูกบ้านเขามีกันนะซ่อมประตูซ่อมทางเดิน
อืมอ่า
ซ่อมทางเท้าใดๆแบบราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่คือ แต่มันก็ดูดีจริงๆนะอยู่คือแบบว่าเขารักษามาดีอ่ะ
ใช่ แต่มันก็แลกมากับอีค่าส่วนกลางที่แบบแพงหูกระชูดเกือบครึ่งหมื่นนะคะ ปอนด์
สวยๆพี่พีชก็สะบัดผม
ต่อปีสะบัดบ๊อบ <laughs> เป็นวิกด้วยเพราะว่าเครียดผม
หัวร่วง ผมร่วง
หัวร่วง
เชื่อ
หัวร่วงน่ากลัวมากเครียดเครียดจนหัวร่วง
ผมร่วง ถอดออก
Anyway มาค่ะทุกคนผับหนึ่งเดียวในหมู่บ้าน ก็คือจริงๆอ่ะ อีร้านเนี้ยมันก็เป็นผับแหละทุกคนข้างในก็หน้าตาเป็นผับทั่วไปเลยมีบาร์มีอะไรเงี้ย feeling ก็ cozy เหมือนเหมือนผับ แล้วก็อาหารเขาก็จะแบบ pub food เลย nachos ถ้าวันอาทิตย์ก็จะมีแบบ Sunday roast อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
อืม
fish and chips อะไรก็คือเป็น pub food แต่ที่อยาก eat มากแล้วจริงๆก็เป็น pub food ด้วยแหละ buffalo wings กับ blue cheese แต่ว่าเขาขายหนึ่งกิโล วันนี้เราจะกลัวอะไร
เรามากิน apple cider vinegar ของเรา เราจะจุบจิบหรือเราจะจริงจัง แกก็บอกไม่จริงจัง แกจะเอาไก่โลนึง
ก็หนึ่งอย่างอะก็ไม่จริงจังป่ะหนึ่งอย่างจริงๆมันอาจจะไม่ใหญ่ก็ได้ I'm just wondering, like, so if we want to go for the chicken wings, how does it come? Like, do we have to choose between these?
Exactly. So if you go for the kilo, you can mix two flavors, up to two flavors. It, we also can do small uh, small portions as well.
Two flavors.
So we
Twenty.
But then, like, with a kilo we can still mix only two.
two, yeah, you have half.
Might be worth like having two portion of the small then.
Because then, yeah, if you get two smalls, you can still get the two flavors anyway, right?
Yeah, could we get like one blue cheese one?
It's a buffalo and blue cheese, yeah?
Yeah, yeah,
Yeah, cool.
That's it, yeah.
yeah. And then the hot honey.
And hot honey, yeah.
และนี่คือ pub food ของเราในวันนี้นะคะทุกคน ก็เป็นแบบ pub food คลาสสิกเหมือนกัน คือ Buffalo Wings กับซอส
อืม
Blue Cheese สรุปเราก็ไม่ได้ไป หนึ่ง กิโลเพราะว่ายายหนึ่งกิโลก็เลือกได้แค่
ไม่
สองรสอยู่ดี เราก็เลยเป็นเล็กๆดีกว่า น่ารักน่ารักแบวๆ
ทำไม you กินผู้ดีจังอ่ะ
มันดูเลอะอะ
อยากใช้
จะจิ้ม Blue Cheese
ไอ honey นี่ I รู้สึกว่าแบบไก่เกาหลีอ่ะ
อาจจะ inspired
อืมซึ่ง I happy ดี as you know
อร่อยเผ็ดนัวๆน้องชอบ blue cheese อ่ะ
you ชอบไก่ที่เป็นแบบชิ้นแบบนี้หรือชิ้นอีกแบบหนึ่งแบบนี้
ปีก อันนี้เขาเรียกอะไรปีกบน
ไม่รู้
ปีกล่าง ชอบกินอันเนี้ย
อ๋อส่วนที่เป็นเหมือนน่อง
มีใครชอบกินอีส่วนที่มันเป็นอันนี้ด้วยเหรอ
มี
อันนี้เขาเรียกอะไรปีกบน ปีกล่าง ปีกหน้า ปีกหลัง ปีกพร้อมๆกัน
<laughs>
<laughs> พี่ชอบกิน blue cheese มั้ย
อืม
บางคนแบบไม่ชอบไงสตีเฟนอย่างเงี้ย
อืมเพราะมันคือแบบมัน blue cheese แล้วมันคือทรัฟเฟิลอะอยู่เหม็นเหม็นในเหม็น
ใช่ใช่
<laughs> ไออันที่เป็น blue cheese เนี่ยมันจะเป็นไก่ที่เขาทำแบบ buffalo wing แล้วเขาก็จะให้เป็น blue cheese กับ truffle sauce มาแต่อี hot honey เนี่ยคือไม่มีซอส
อร่อยมาก
เป็นแค่แบบเหมือนแบบเขา coated in hot honey มาแล้วเนี่ยพอ you กินเป็นผู้ดี I ก็เลยต้องกินเป็นผู้ดีตาม you ไง
อ่ะกูหยิบเลยเพราะกูเริ่มหมดความอดทนแล้วเหมือนกันตอนนี้
นี่เดี๋ยวไก่หนี
อร่อยมากค่อยขาย
<laughs> เหมือนเกาหลีปะ I can smell the hot honey
I could taste honey. Where's the hot bit?
ร้อน
Hot wing ก็คือเสิร์ฟร้อน
เออไม่ไม่ไม่ใช่เผ็ดร้อนทำไมไม่สั่งมากิโลนึง
จบ พี่อะไรกินอะไรอะคะ
กินเบียร์ครับ
สุภาพจังเลยค่ะ
เบียร์ครับ What ยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้ว
เดินเดินผ่านแล้วเขาโดน ticket เหรออันนี้ไอ้เหลืองๆนี่คือโดนใบสั่งเหรอ
เออเขาอาจจะไม่ได้จ่ายค่าจอดรถไงที่
อ๋อเหมือนที่ตอนนั้นพี่ขับมาแล้วพี่ก็ต้อ่
ใช
งไปจ่ายในเว็บอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ฮะ ใช่ประเทศนี้ไม่มีจอดรถฟรีไม่มีไม่มีครับ มันจะมีป้ายอย่างนี้อยู่
อ๋อ
อีป้ายเนี้ยมันจะบอกอยู่ว่าอยู่จะต้องจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้า สามสิบ นาทีฟรี ชั่วโมง สาม ปอนด์สองชั่วโมง ห้า ปอนด์สี่ชั่วโมง แปด ปอนด์
นี่คือจอดริมถนน
ใช่ นี่คือริมถนนครับ ถ้าอยู่ไม่จ่ายก็จะโดนอีเหลืองๆแบบเมื่อกี้แหละ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าโดนอีเหลืองๆก็คือโดนร้อยปอนด์เหรอ
ใช่ฮะ
ถามจริง
อืม
มาถึงร้านนี้ที่ครั้งที่เราว่าจะมาแต่พี่อเล็กไม่เลือกมาตอนนี้พี่เลือกอะไรวะอ๋อพี่เลือกไอติม
อันไหนเนี่ย เพนกวินเหรอ
ถูกต้องอันนี้คือร้านชานมนะคะฟูมาการโรนีเพนกวินมันจริงๆมันเป็น
นอนนี่
chain นะแต่มันเป็น chain เหมือนแบบซาริโอแลนด์ตอนเด็กๆเคยเคยไปไหมเหมือนแบบที่แม่พาเราไปปล่อยไว้ในแบบสนามเด็กเล่นในเซ็นทรัลหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่เธอเขาทำอย่างนั้นเหรอ
แม่
สงสารเหรอ
แม่ฉันเองแม่ฉันชอบเอาฉันกับน้องไปปล่อยไว้ในแบบซาริโอแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือแม่อยากไปช้อปปิ้งแหละรำคาญเอาไปทิ้งไว้อย่างเงี้ย
เออแล้วก็เอาลูกไปหย่อนเอาไว้คือมันประมาณนั้นเหมือนเป็นแบบว่า playground ให้เด็กประเด็นคือชีมีชานมไข่มุก ที โฟร์ อยู่ในนี้ปกติอาจจะชอบกิน
อ่า
Panda Milk Tea
คืออะไรอ่ะ
มันคือ milk tea ที่ใส่เม็ดสองสีมันเลยเป็นแพนด้า
อ๋อมันก็เป็นแพนด้าเป็นสีขาวกับสีดำ
ก็จะกดกดสั่งเอาได้
Pay online app order join the franchise อยู่จะ join franchise ไหมเปิดไหนๆก็ไหนๆละ
ใช่บางที เชี่ย เรามีแบบปุ่มกดแบบอยากเปิดแฟรนไชส์ก็มากดบนหน้าจอได้ด้วยเหรอวะ
เออ ไหนๆก็ไหนๆละอ๋อนี่ไงแพนด้าเธอ
มันก็เป็นไข่มุกขาวไข่มุกดำไง Panda Milk Tea มันกรึบกว่านี่ไงเราชีก็จะมีขนมตุ่มก็จะมีเป็นมัทฉะตุ่มหรือเป็นตุ่มปกติปกติน้องชอบตุ่มปกติ
มันก็เป็น ไข่มุกเฉยๆเคยกินอันนี้ยัง
อย่าง
เราจะบอกได้ไงว่าชอบอันนี้ ถ้าอันนี้ยังไม่ไม่เคยกิน
ก็กินอันนี้เราชอบ
อ๋อโอเคสองอันเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไหนดี
Could we get one fresh taro milk tea? Could I get the panda milk tea, please? Do you want the original or do you want a matcha one?
Well, you've never tried the matcha one, so we should go for the matcha one then.
Okay, let's get a matcha waffle, please. เฮ้ยมาซื้อเองเป็นสิบทีไม่เคยได้ของแถมไม่เคยได้อะไรเลย
ยูมีไอไงเขาเห็นไอเขาก็บอกโอ้พี่หนวด แถมให้พี่หนวดหน่อย
<laughs> เขาชอบพี่หนวดหรือเปล่าเขาก็เลยมีขนมแถมมาให้ด้วย
ไม่แน่ เธอจะเอาคาราเมลหรือเธอจะเอาสตรอเบอรี่ทำไมตอบเร็วจัง
Strawberry <laughs> ไม่ชอบกินคาราเมล <laughs> เย้เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ผงแล้วเธอก็ไปทำกินเองเลย
ไปทำเป็นชานมกินเองเหรอ อ๋อ แล้วเป็นยี่ห้อ ที โฟร์
ใช่ เป็นหรือเขามีขายแล้วแค่ให้
อ๋อหรือเขามีขาย
หรือเขา
หรือเขามีขาย
นี่นี่ไงนี่ไงเขาก็จะให้ยูชิม
ว้า
ถ้ามันอร่อยก็จะได้มาซื้อไปทำเองที่บ้าน
อ๋อ make sense ก็คือเดี๋ยวเราจะไป Sky Lounge กัน เดี๋ยวไปนั่ง drink ชาไข่มุกตรงนั้น เพราะพี่อเล็กยังไม่เคยไป แต่น้องตุ่มเนี่ยอยากให้พี่อเล็กกินเลย
กันแล้วนะ
ขนมตุ่ม ถ้าเราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกอะไร blister snack <laughs> ซึ่ง blister แปลว่าแบบเหมือนตุ่มแบบตาปลาอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
เออ
eat ตอนร้อนๆอ่ะ แต่ขนมตุ่มพอมันไม่ร้อนแล้วมันก็จะแบบเป็นแป้งที่แห้ง
มันก็จะเฉยๆใช่ป่ะ
เออ
ขนมเอเชียมันจะรสชาติอย่างเงี้ยเนาะ
มันจะมีความ light ในแป้งปะ
แป้งเหมือนขนมเบื้องอย่างงี้ป่ะ
รสมัทฉะแปลกมาก
มันไม่ค่อยมัทฉะวะ you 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 รู้สึกว่ามันแตกต่างกันจากที่ปกติอยู่กินยังไง
มัน ก็ปกติก็หอมเฉยๆไปเลย เป็นขนมไข่ อันนี้เหมือนขนมไข่ที่คลุกยา
มัทฉะกูเป็นญาติไปแล้ว
ให้พี่อเล็กซ์ลองนั่งดื่มชาไข่วิลลอนเจนอันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นนะไม่ มันติดมันไม่ลง
เผือกทั้งหมดติดอยู่ที่ตูด อันนี้เป็นชานมเฉยๆ แต่ว่าแค่มี
ไหนอ๋อนี่ไงใส
ไข่มุกเนี่ย ไข่มุกสองสัญชาตินี่
ๆจะเสียงดังปะวะ
ตอนแรกคิดว่ามาเจาะที่นี่ เพราะว่าข้างในมี sink จะไปเจาะที่ sink เฮ้ยเชี่ยแสงสวยมากเลยอะน้องสวยมากเลยอะพี่ เป็นไงอาชาเผือกรีวิว
เผือกมันหวานน้อย แต่เผือกจริงมัน naturally หวาน
ใช่ โซ ก็สั่งหวานน้อยถูกแล้ว
so it's nice โอ้เป็นไงแพนด้า
รสเหมือนหมีแพนด้าอะไร
<laughs> ได้เหรอ
ชิมไหมแล้วพอพี่ดูดพรึบเข้าไปพี่อาจจะรู้ว่าแบบ อ๋อ นี่เอง
อืม
ได้ไหม
อืมอืมอืมสีใสมันจะกรึบกว่าใช่ไหม
ใช่ มันจะกรึบกว่า อ่ะ get
ไม่คือตอนแรกคิดอยู่อะแล้ว you จะให้พี่ดูดแล้วพี่ดูดแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่ามันต่างกันยังไงเพราะมันอยู่ในปากแต่พอเคี้ยวแล้วเออว่ะ
แต่รู้ เจอว่ามีสอง พี่กูทรงนักท่องเที่ยวสุดๆ ตอนนี้ นั่งจิบชาเผือก ทุกคนและมาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือพี่กับซีเฟนเรียกว่าร้านหัวมุมจำชื่อไม่เคยได้เลยอะวาโชกุอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปดูกันค่ะ
ไป
นี่ชีก็จะมีเป็นความแบบว่าซูชิซาชิมิใดๆ ปกติก็จะมีแบบซาชิมิอะไรเงี้ย platter อะไรเงี้ยข้าวจานเดียวเงี้ยซื้อกลับบ้านบ่อย ที่เป็น guilty pleasure ของพีทเลย ในวันที่พีทเหนื่อย ในวันที่พีทล้าในวันที่พีทล้ม เป็นวันที่พีทจะมากินฟัวกราดง ซึ่งจะเป็นอันที่พีทจะสั่งวันนี้
จริงเหรอ
ใช่ มันเป็นข้าวหน้าฟัวกรา You don't eat foie gras หรอ
อืม
จริงปะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างในมันเป็นโรลปลาไหล แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นชีสแบบ
มันดูน่ากินอะแต่ไอ้ก็กลัวปลาไหลเหมือนกันทำไมอยู่ดีๆเป็นคนกินยากอะแก
เออมันจะกินง่ายมาทั้งวันจนกระทั่งถึงร้านนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
I would recommend this one, this one, this three.
Okay, let's have that one then.
Snow cone roll.
เออ
Yeah.
Sure.
How do you know Thai?
I have Malaysian, but I have a ton of Thai friends as well.
Oh really? So what are the words other than อร่อย
Yeah.
that you could say?
Like หนึ่งสองสามสี่ and then นิดหน่อย จริงจริงจริง like this.
Oh,
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ That's actually a good one, so no, I should use it more.
Yeah.
ไม่มีตังค์แล้ว เฉลยเลยว่าพ่อหนุ่มมาเลที่ทำงานอยู่ร้านนี้ พูดไทยได้ก็เลยเดินมาบอกอันเนี้ยอร่อยอร่อย ก็แบบอ้าว
บอกไม่เอาโรลหรออันนี้อร่อยนะอร่อยแล้วเขาก็บอกจริงๆ
เออแบบ แล้วกูพูดแอลเขาใน vlog week ไปกี่คลิปแล้ววะ เหมือนในละครคุณธรรมเลยอะ
แอบแอบปิ๊งเขาหลอดตัวเอง
น่ารักจริงแต่เมนูกูผิดตลอดเลย <laughs> ก็ให้อภัยละเฉยๆละสบายๆแล้วขายเก่งซะด้วยพอพูดไทยปุ๊บสั่งเพิ่มไหมเพิ่มได้
เออ ตอนแรกไม่เอาพอพอพูดปุ๊บพี่พีเขาก็ใจอ่อนไง
ใช่ตอนแรกไม่เอาเอา เออ <laughs> แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราได้ รู้สึกว่าไม่แน่นเท่าครั้งก่อนๆ
ไปต่อไปต่อ
มารีวโฟกราดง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 อันนี้เป็น guilty pleasure ของพิทมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันอ้วนเพราะมันไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบโฟกราบนข้าว แล้วก็แบบเทริยากิมีผักนิดหน่อยให้พอสบายใจ ซึ่งพี่อเล็กไม่ get โฟกราลองอะลองลอง ยังเหรอ ก็ยังไม่ยังไม่ get อยู่ดี
ไม่ชอบอะไรแบบเครื่องในอ่ะ
ไม่ชอบคือเครื่องในใช่ไหมตับปิ้งไก่ปิ้งกึ๋น
no แต่ว่าเขาทำอร่อยคือไอ้แค่ไม่ชอบแบบ
อืม
texture แบบนี้อ่ะ
เข้าใจได้ แต่อันเนี้ยไม่ได้กินประจำเมนูที่ถ้าเหนื่อยมากๆจะ eat นี่นี่เป็นกุ้งหวาน แต่น้องว่ากุ้งหวานที่เนี่ยหวาน อันนี้ก็คือที่โดนน้องเขาตกมาโรจริงๆอ่ะพี่น้ำ
ใช่
food truck เมื่อเช้าอ่ะเขาก็เริ่มพูดไทยกับเราก่อนนะเพราะเขาได้ยินเพราะเขาได้ยินเราพูดไทยเขาก็เลย
อืม เขาพูดกับเขาใช่เขาที่เราพูด เขาบอกแล้วนะรอก่อนนะคะรอสักครู่นะคะ
ใน ใช่ในขณะที่เรากำลังแบบ
แกว่าพี่เขาคนไทยปะแกว่าคนไทยทำจริงปะ
เป็นไงล่ะ คนไทยอยู่ทุกที่นะคะทุกคนดูน้องจุ้งอร่อยหวานอร่อยจริง
เป็นไงหวานไหม โอ้มันต้องอร่อยจริงแน่เลยเสียงเปลี่ยนอ่ะเมื่อกี้
หรอจริงเหรอแต่เราติดโซเดียมไง เราก็เลยต้องคอยสรรหาวิตามินอาหารเสริม่ใดๆมา
ใช
counteract แล้วเราของ
เพื่อที่เราจะได้กินต่อไปเหมือนเดิมเป็นไงฮะ
เพื่อ รสชาติ Japanese มากสตีเฟนชอบแน่นอน
ดี
ใช่ไหมปลาดีไหม
ได้อยู่อ่ะลองเอาเลย
ขโมย ขโมยปลาส้ม
เคยกินอันนี้ไหม
น้องกินปลากับข้าวไม่ค่อยเป็น
ไม่ get
ไม่ get
เหมือนดีไม่ get อันนี้อะ
ก็เลยไม่คะยั้นคะยอละกัน ก็เข้าใจว่าคนเราก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ get พี่อเล็กชอบเมนูไหนมื้อไหนของวันนี้สุด
ไม่ get
อันนี้เหรอ เออ
ยูชอบอันไหน
จริงๆน้องชอบกะเพรากุ้งนะ
อืม
เอออันนั้นถือว่าเป็นเมนูใหม่ที่ได้ลองวันนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบตราตรึงนิดนึง วันนี้กินไม่เหนื่อยมาก เพราะว่ามีตัวช่วยนะคะ เป็น Plantae Apple Cider Vinegar ตัวนี้ กินเยอะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรู้สึกว่ารับมือได้ดีขึ้นใดๆทั้งหมดคิดว่า at the end อ่ะมันก็อยู่ที่เรา balance dietary ของเราเนี่ยแหละ แล้วอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ช่วยให้เรา balance ได้ง่ายขึ้น หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะคะ หรือว่าที่ปักตะกร้าไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะ ลองสไลด์ลงไปดูได้เลย นี่เรายังอยู่ในระยะเดินรอบบ้านพีนะทุกคน แต่ว่าขยับออกไปอีกในย่านแถวๆนี้ก็มีร้านอื่นๆอีกเหมือนกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ
ร้านอื่นอีก
bye มา